ฟิน น้าแมวบอกแล้วครับว่าอย่าให้มันมา มันรันแล้วมันรันยาวโอ้โห Tree Fortune นะใครสนใจนะครับโอ้โห ลองได้เอาจริงอันนี้ไม้สุดท้ายแล้วมั้ง ดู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 โอ้โหดู เท่าไหร่ครับเนี่ย165คูณ400โอ้โห
สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้กราฟตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับน้าแมวปั่นแตกอีกแล้วนะกับสล็อตของค่าย PG นะครับวันนี้อยู่กันในเกมต้นไม้แห่งความโชคดีนะครับหรือว่าเกม Tree Fortune นั่นเองครับชื่อภาษาไทยนี่น้าแมวไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะประมาณเนี้ยต้นไม้แห่งความโชคลาภต้นไม้โชคดีโชคลาภแห่งต้นไม้โชคลาภอะไรสักอย่างเนี่ยนะประมาณนี้แล้วกันนะจัดไปเลยวันนี้ทุน 1,500 นะครับโอ้โหหนักๆไปเลยเกมนี้ต้องบอกว่าเล่นหนักได้นะเพราะว่าแตกค่อนข้างง่ายเข้า free spin ค่อนข้างง่ายครับเล่นหนักๆไปเลยลุยครับมา ไม้ละ200กันก่อนนะอันนี้ชิวๆกันก่อน 1,100 โอ้โหโอ้โหดู combo 1,800 2,300โอ้โห มาถึงก็เปิดโหดเลยนะโอ้โห ล่อน้ำแมวสะดุ้งเหมือนกันนะครับไม้นี้ 6,000 ไปครับโอ้โหน้ำแมวอยากขึ้นไม้เลยพอโดนอย่างนี้เข้าไป มาขอสักหน่อยไม้ละ400ไป อาจจะดูโหดไปนิดนึงนะครับไม่แนะนำไม่ทำตามนะดูเพื่อความบันเทิงก็พอแล้วน้าแมวเตือนไว้ก่อนเลย ใช้จักรยานในการรับชมด้วยโอ้โหแล้วมาครับโบนัสเข้าจนได้ครับ แบบที่น้าแมวบอกเลยเกมนี้โบนัสเข้าง่ายมากๆง่ายมากๆง่ายมากๆไม่พอแถมแบบ มันคูณเยอะ เล่นไม้หนักๆนี่รับรองว่าฟินแน่นอนครับจัดไป หมุนโบนัส0นะแล้วกลับมาแล้วครับ ขอให้มันลงเถอะถ้ามันลงปุ๊บมันจะกลับมาทันทีเลยนะ ลงมาแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะกลับมาแต่ตอนเนี้ยขอถุงทองหน่อย ขอถุงทองหน่อยถ้ามีถุงทองนะมันจะเด้งขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับ เอาหน่อย ถุงทองมาหน่อยครับ ยังไม่มา ยังไม่มา ตอนนี้ลุ้นถุงอยู่นะ มาจนได้ครับจังหวะนี้แล้วโปรยเงินไปเลย โปรยแล้วครับเรียบร้อยนะจังหวะนี้ สวยๆครับลุ้นกันเลย โปรยกันแล้วอ้าวมา สวยๆครับไหลๆไปเลย ตอนนี้เท่าไหร่ก็กำไรแล้วน้าแมวบอกเลยเท่าไหร่ก็กำไร โยนไม่หยุด โยนไม่หยุดแบบนี้ก็ฟินสิครับโห แล้วโอ้โหแล้วเบิ้ลไปอีกเพิ่มมาอีกมาขออีก อย่าเพิ่งรีบจบครับ run เลย run ได้ run โอ้โหมาอีกทีหนึ่งคูณ15เลยนะแล้ว2ถุงเรียบร้อยครับ2ถุงเรียบร้อยนะจังหวะนี้ 2ถุงแบบนี้รับรอง ไม่ต้องกลัวเลย ฟิน น้าแมวบอกแล้วครับว่าอย่าให้มันมา มัน run แล้วมัน run ยาวโอ้โห Tree Fortune นะใครสนใจนะครับโอ้โห ลองได้เอาจริงอันนี้ไม้สุดท้ายแล้วมั้ง ดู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 โอ้โหดู เท่าไหร่ครับเนี่ย165คูณ400โอ้โห165เลยนะทุกคน 66,000ครับ เกินไปหรือเปล่าครับ 66,000เลยนะตอนนี้ 70,000 ไปแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้มันจะไม่ต้องเล่นหนักแล้วเอาธรรมดาก็พอ ธรรมดาก็พอแล้วโบนัสมาอีกทีนึงโอ้โห ถ้ามาอีกทีนึงเดี๋ยวคลิปยาวนะน้าแมวต้องขออนุญาตข้ามเลยนะ แบบนี้ ต้องขออนุญาตข้ามไปตอนจังหวะที่มันคูณหนักๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเราดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ แหม มาแบบนี้ก็ซีเลงเลยครับโอ้โห ใครจะไปรู้ว่าจะจบไวโอ้โหแต่น้าแมวว่าไม่ไววะ ต้นไม้นำโชคอะมาทีมาหนักครับโอ้โหน้าแมวบอกเลย ก็ตามนั้นครับแต่น้าแมวข้ามให้นะเอาถึงไปถึงตอนพีคๆเลยแล้วกันนะจัดไป
1 hour later.
แล้วมาดูครับไม้สุดท้ายของเราครับโอ้โหดูจังหวะนี้ดูมันโปรยดูมันโปรยแล้วคูณเข้ามานะทุกคน107ครับคูณ50เข้าไปครับโอ้โห ไม่โหดแล้วเพราะว่าได้โหดไปแล้วนะอันนี้เฉยๆแล้วนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Tree Fortune นะครับถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ครับลิงก์ใต้คลิปนะจัดไปเลยตามน้าแมวมาได้วันนี้น้าแมวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ